เปิดปั๊มน้ำ ปิดปั๊มน้ำ เปิดปั๊มฉีดยา ปิดปั๊มฉีดยา
อันนี้คือเซ็นเซอร์วัดอุณหภูมิในน้ำ และส่วนอันนี้คือเซ็นเซอร์วัดอุณหภูมิและความชื้นในอากาศ แสดงแสดงผลในแอปพลิเคชัน ส่วนภายในกล่องควบคุมระบบการทำงานทั้งหมดของ Solar Smart Farm โดยใช้บอร์ด Node MCU ESP 8266 ควบคุมรีเลย์เปิดปิดปั๊มน้ำและปั๊มฉีดยา ส่วนอีกฝั่งคือ Solar Charger มีหน้าที่ในการชาร์จไฟที่ได้จากโซลาร์เซลล์เข้าสู่แบตเตอรี่。